สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องทวีปเซิร์ฟเวอร์แล้วก็โซนนะครับ ก็มันสำคัญอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่ครับที่โหลดเกมนี้มาแล้วก็มีปัญหานะครับ ก็มันค้างอยู่หน้าแรกนะครับ ก็เขียนคำว่า connecting server นะครับ หรือการเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ นั่นหมายถึงนะครับ คุณต้องใช้ Wi-Fi นะครับ ไม่ว่า Wi-Fi จาก Hotspot หรือ Wi-Fi จากเราเตอร์นะครับ มาจากแหล่งไหนก็ได้นะครับ ให้มันเป็นการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ ดังนั้นมันจึงจะอัปเดต patch ให้เรานะครับ ถ้าเราใช้เน็ตมือถือนะครับ มันจะไม่อัป patch ให้เรานะครับ ก็มันจะเกิดใน สอง กรณีนะครับ หนึ่ง คุณโหลดเกมใหม่ ลบโหลดเกมใหม่ สอง คุณซ่อมแซมไฟล์ตรงนี้นะครับ ก็จะใช้ Wi-Fi นะครับในการอัป patch นะครับ ก็สำหรับผู้เล่นนะครับที่โหลดมาแล้ว อันดับแรกนะครับสิ่งสิ่งที่ผู้เล่นต้องเจอนะครับก็คือการเลือกภูมิภาคหรือการเลือกโซนทวีปนะครับ อันนี้มันจะเป็นโซนทวีปนะครับ นั้นผมขอแยกสอง สองโซนแล้วกันครับหนึ่งครับโซนของ เอ เอส นะครับ ก็จะเป็นของ เอ เอส เลยครับ คือเอเชียครับที่เหลือนะครับ มันจะเป็นโซนของ เอ็น เอ นะครับ จะใช้เวลาเดียวกันนะครับ อย่างเช่น เอ เอส นะครับ ซันโวเริ่มจาก สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นะครับ ถ้าเป็นของ เอ็น เอ ก็จะเริ่มจาก ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ ครับ ดังนั้นครับ เวลาของ เอ็น เอ เอส นะครับ เวลาจะต่างกันบวก สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้เล่นของเซิร์ฟเวอร์ เอ เอส นะครับ ว่าเพราะว่ามันเป็นของเอเชียนะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ เอ็น เอ ครับ จะเป็นของต่างชาตินะครับ อย่างเช่นมีคนเล่น เอส เอ ครับ South America นะครับ ก็มีอาการนะครับ ping แดกนะครับ ก็คือการ delay อ่า การ delay การเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ อย่างเช่น เหมือนผมนะครับ เหมือนผมอยู่สงขลาใช่ไหมครับ ผมถามครับผมมีเซิร์ฟเวอร์อยู่สองตัวครับ ตัวที่หนึ่งครับอยู่ที่สุราษฎร์นะครับ กับตัวที่สองครับอยู่ที่เชียงใหม่ครับ ผมถามครับ ถ้าผมไปส่งของที่สุราษฎร์กับเชียงใหม่ครับ อันไหนจะถึงก่อนกัน นั่นแหละครับ สาเหตุเกิดจากการ ping นะครับ มันก็อาการแบบนี้แหละครับ คือการส่งข้อมูลล่าช้านะครับ ก็ให้เลือกเป็น เอ เอส นะครับ เมื่อเราเลือกโซนทวีปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเลือกในส่วนของการล็อกอินนะครับ การล็อกอินมีทั้งหมด สาม รูปแบบนะครับ หนึ่งครับ Gmail สอง Facebook แล้วก็ สาม ล็อกอินแบบติดเครื่องนะครับ การล็อกอินแบบติดเครื่องนะ ข้อเสียก็คือ เวลาเราลบเกมนะครับ บัญชีเราก็จะหายด้วยนะครับ มีโอกาสหายนะครับ ก็แนะนำว่าให้ล็อกอินผ่านเอ่อ Facebook นะครับ Facebook สามารถล็อกอินได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ส่วนล็อกอินแบบเมลนะครับ iOS ไม่สามารถล็อกอินได้นะครับ ก็ให้เลือกล็อกอินนะครับ เมื่อเราล็อกอินแล้วนะครับ เย่จัง ขอล็อกอินผ่านเมลแล้วกันนะครับ อืมอืมไม่มีเมลด้วย เดี๋ยวขอย้อนกลับแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอเข้าเกมใหม่แป๊บนึง ผมล็อกอินไว้แล้วล่ะ เข้าเกมใหม่แป๊บนะครับ เมื่อเราล็อกอินแล้วนะครับ นี่ครับ เมื่อเราล็อกอินนะครับ ตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเวอร์นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ของ S นะครับ มีถึงหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ แล้วโซนล่ะ มันคืออะไร อ่า เนื่องด้วยนะครับ ตัวเกมครับ เซิร์ฟเวอร์อ่าเอเชียนะครับ มีจำนวนเซิร์ฟเวอร์เยอะเกินไปนะครับ ดังนั้นครับ เขาจึงแบ่งเป็นโซนนะครับ ก็หนึ่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ หมายถึงว่าโซนหนึ่งนะครับ โซนหนึ่งก็คือจำนวนเซิร์ฟเวอร์จาก เอส หนึ่ง นะครับ เซิร์ฟเวอร์ที่หนึ่งถึงเซิร์ฟเวอร์ที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ มันจะเป็นโซนหนึ่งนะครับ สามารถ add เพื่อนเล่นกันได้นะครับ หมายถึงเล่นแบทนะครับ เล่นกันได้ แล้วก็ add เพื่อนกันได้นะครับ แล้วก็มันจะไม่มี มันจะไม่มีเลขกำกับตรงนี้นะครับ มาดูโซนสองกันบ้างครับ โซนสองเห็นไหมครับ ก็จาก เจ็ดสิบเก้า ถึง เก้าสิบเจ็ด นะครับ มันจะมีคำว่าเลขสองห้อยท้ายไว้อยู่นะครับ เนี่ยครับกำกับไว้ว่านี่คือหมายถึงโซนสองนะครับ ก็คือผู้เล่นในโซนนะครับ สามารถ add เพื่อนกันได้นะครับ ไม่สามารถ add ข้ามโซนกันได้ โซนที่สามครับ จาก เก้าสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบหก เป็นเซิร์ฟปัจจุบันนะครับ ก็จะมีเลขสามนะครับ ถามว่าจะเล่นข้ามเซิร์ฟได้ไหมเล่นกันได้ครับ ในส่วนของดันครับ ส่วนแบทนะครับ ถ้าอยากเล่นข้ามเซิร์ฟนะครับ ต้องไปโหมดทั่วโลกนะครับ หรือเซิร์ฟเวอร์ทั่วโลกนะครับ สามารถเล่นด้วยกันได้ครับ แต่มันจะมีโอกาสครับ เจอพวก เอ็น เอ เอส เอ เอ เอฟ อะไรแบบนี้นะครับ หรือ อี ยู นะครับ ก็ให้เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมแนะนำว่าสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ เลือกโซนสามเลยครับ ลงเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ได้ครับ ก็ก่อนจะเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ แนะนำว่าให้เข้ากลุ่มไปถามก่อนนะว่า คุณอยากได้เพื่อนเล่นหรือคุณอยากเก่งกว่าเพื่อน ถ้าอยากได้เพื่อนเล่นครับ หาเซิร์ฟเวอร์ที่มีคนไทยเยอะนะครับ ถ้าอยากเก่งครับ ก็ไปเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับก็เวลาในเกมนะครับ กับเวลาของปัจจุบันนะครับ เวลามันไม่ตรงกันนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ครับ เออในเกมมันจะบอกว่า สิบสามจุดสองหก ใช่ไหมครับ จริงๆ อ่ะซันโวควรออกอะไรใช่ไหมครับ นี่ แต่ซันโวยังอยู่นะครับ จริงๆเวลาในเกมกับเวลาของประเทศไทยครับต่างกันแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คือเวลาในเกมเร็วกว่าหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ ในส่วนของเวลาทวีป เอเชียกับ เอ็น เอ นะครับ ก็จะห่างกัน สิบสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็โค้ด เวลากิจกรรมนะครับ ของ เอ นะครับ ก็โค้ดของ เอ นะครับ ใช้ได้แค่ เอ เอส นะครับ ส่วนของ เอ็น เอ นะครับ ก็คือทั้ง ห้า เซิร์ฟนะครับ เป็นของ เอ็น เอ หมดเลยนะครับ ที่เหลือโค้ดอ่ะ มีอะไรอีกครับที่ต้องพูดครับ ก็เวลากิจกรรมบอกแล้วครับว่า มันบวก สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็ไปถามมาแล้วครับว่าเวลามันตรงข้ามกันจริงครับ อย่างเช่นของเรากลางวันนะครับ ของเขาจะกลางคืนเนี่ยครับ อืม แต่แนะนำว่าให้เล่นของเอเชียดีกว่านะครับ มันจะได้ไม่ปิงเยอะเกินนะครับ การตั้งค่าเลยครับ ผมปิดโหมดซูมนะ โหมดซูมดีไหมครับ ดีครับสำหรับผู้เล่นล่องหนนะครับ ก็ผมตั้งค่าตามนี้ครับ เปิดโหมดชัดยิงนะครับ ขยายฉากแล้วระยะห่าง โหมดอัตโนมัติ ตั้งค่าตรงนี้ครับ นี่ครับ แสดงหมดเลยนะครับ อันนี้นะครับ ไว้ เวลาเราเปิดนะครับ มันจะปฏิเสธการเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เปิดเพื่อ ไม่ต้องยืนยันการเพิ่มเพื่อนอัตโนมัตินะครับ หรือเพิ่มเพื่อนเองนะครับ ตั้งค่าระบบครับ ผมจะปิดเสียงดนตรีนะครับ ส่วนตั้งค่าภาษานะครับ ก็เป็นภาษาไทยนะครับ ตั้งค่าไม่ไม่เยอะนะครับ อ๋อ ในส่วนตั้งค่านะครับ ในส่วนทางขวามือนะครับ เป็นการใส่โค้ดนะครับ โค้ดก็หาจากหน้าเว็บนะครับ ก็พิมพ์หาเลยครับว่า DDTank Mobile นะครับ เข้าไปที่หน้าเพจนะครับ ก็จะลงโค้ดทุกวันนะครับ เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ของทุกวันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เรื่องเวลาครับ อืม ก็ประมาณนี้ครับ แต่อยากแนะนำว่าให้เล่นโซน โอ้โห จะหกแสนแล้วเหรอ แนะนำว่าให้เล่นโซนทวีปของเอเชียดีกว่านะครับ มันจะค่อนข้างดีกว่า เดี๋ยวผมให้ดูครับ ไม่รู้ว่ามีเพื่อนบ้างไหม ไม่มีนะครับ เพราะว่าล้างข้อมูลไปครับ คือซ่อมแซมไฟล์ แชทอะไรต่างๆหายหมดนะครับ จริงๆอ่ะ เราสามารถคุยกับ โซนอื่นได้ครับ แต่แค่ไม่สามารถแอดเพื่อนได้นะครับ แต่ ยังเล่นกันได้นะครับ โดยการเข้าห้องระดับเดียวกัน หรือใช้ ไอ ดี Room นะครับ หรือ ไอ ดี ห้องนะครับ หรือเลขห้องนะครับ ในการเข้าไปนะครับ สามารถเข้าร่วมเล่นกันได้นะครับ ก็คลิปนี้ขอสั้นๆแล้วกันนะครับ